ธรรมาภิบาลข้อมูล รากฐานสำคัญในการขับเคลื่อนองค์กร จัดทำโดยศูนย์ข้อมูลเกษตรแห่งชาติ ภายใต้สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร
เอ้าพี่พี่เป็นอะไรนะตาเครียดเลยมีอะไรช่วยหรือเปล่า
เนี่ยหนูพยายามจะรวบรวมข้อมูลของแต่ละฝ่ายเข้าด้วยกันบางคนก็เก็บแบบนี้ บางคนก็เก็บแบบนี้บางคนก็เก็บไว้ในนี้ ไม่เคยเหมือนกันเลยสักปี
อ๋อปัญหานี้เองเพราะว่าเราไม่มีการบริหารจัดการข้อมูลที่ดีเราไปหาดรอนัทกันดีกว่า
ขาวตีมีเหงื่อเตะบอลไหมพี่
เป๊ะเลยไป
น้องเตอร์นะคะ support ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะ
ได้ได้ได้ครับเข้าเข้ามาเลยครับ อืมปัญหาเป็นอย่างนี้นี่เองนะคือเนี่ยปัญหาเนี้ยมันพบมากในองค์กรที่ไม่ได้มีการจัดทำธรรมาภิบาลข้อมูลที่ชัดเจนนะแบบเนี้ย
แล้วธรรมาภิบาลข้อมูลคืออะไรเหรอคะ
Data Governance ครับหรือว่าธรรมาภิบาลข้อมูลมันก็คือกระบวนการในการจัดการข้อมูลที่มีอยู่ในองค์กรครับผมโดยเริ่มตั้งแต่การสร้างข้อมูลการจัดเก็บข้อมูลการนำข้อมูลไปใช้การนำข้อมูลไปเผยแพร่อย่างถูกวิธีรวมไปถึงการรักษาข้อมูลที่มีอยู่เดิมและข้อมูลที่ไม่ได้ใช้แล้วหรือข้อมูลที่เก็บไว้นานเกินก็จะต้องมีหลักการทำลายข้อมูลด้วยนะครับซึ่งการทำแบบนี้ก็จะช่วยให้ข้อมูลเนี่ยมีคุณภาพมีความมั่นคงและปลอดภัยและสามารถใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพเป็นรากฐานสำคัญในการขับเคลื่อนองค์กรครับ
อืมฟังดูน่าสนใจนะครับและหลักการธรรมาภิบาลข้อมูลเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างครับดร
หลักการธรรมาภิบาลข้อมูลฮะก็จะต้องคำนึงถึงสามองค์ประกอบด้วยกันนะครับผมอ่าอย่างแรกเลยก็คือ Data Quality เรื่องของคุณภาพของข้อมูลนะครับผมคุณภาพของข้อมูลก็จะต้องมีความถูกต้องครบถ้วน มีความเป็นปัจจุบันแล้วก็สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ อย่างที่สองก็คือเรื่องของการเชื่อมโยงข้อมูลฮะ Data Integration ต้องบูรณาการข้อมูลร่วมกันนะครับถึงจะใช้ประโยชน์ได้อย่างสูงสุดส่วนอย่างสุดท้ายอันนี้สำคัญมากครับเป็นเรื่องของ Data Security เรื่องของความปลอดภัยเรื่องของความมั่นคงเรื่องของข้อมูลส่วนบุคคลนะครับเราก็จะต้องมีการจัดเก็บให้มีมาตรฐานครับ
อ๋อ ถ้าเรามีระบบแบบนี้ก็จะช่วยลดปัญหาข้อมูลซ้ำซ้อนและข้อมูลใช้งานไม่ได้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องนะครับแต่ถ้าอยากให้มีประสิทธิภาพมากกว่านี้อีกเนี่ยมันก็จะต้องพึ่งสิ่งที่เรียกว่ากรอบธรรมาภิบาลข้อมูลกรอบธรรมาภิบาลข้อมูลครับก็จะประกอบไปด้วยสามองค์ประกอบด้วยกันนะครับอย่างแรกเลยคือโครงสร้างธรรมาภิบาลข้อมูลก็จะว่าด้วยเรื่องของผู้คนที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดการบริหารข้อมูลในองค์กร อย่างที่สองเลยก็คือเรื่องของ definition นิยามและกฎที่เกี่ยวข้องกับข้อมูลครับ เพื่อขยายความเข้าใจให้ดียิ่งขึ้น อย่างสุดท้ายครับ เรื่องของกระบวนการธรรมาภิบาลข้อมูล โดยเริ่มตั้งแต่การวางแผน วางแผนเสร็จ เอาแผนที่ได้ไปปฏิบัติ แล้วก็มีการวัดผล ประเมินผล รายงาน แล้วก็นำข้อสรุปที่ได้ไปปรับปรุงแผนธรรมาภิบาลข้อมูลให้ดีและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับ
โอ้ยกรอบแนวทางเนี่ยมันก็ดีนะครับด็อกเตอร์แต่ว่าผมกับพีพีเนี่ยต้องทำกันเองทั้งหมดเลยเหรอครับ
Data Governance Framework นะครับ ก็จะต้องมีทีมงานของสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรนะครับผมที่จะช่วยดำเนินการจัดการบริหารข้อมูลที่มีอยู่ในองค์กรนะครับ โดยในโครงสร้างก็จะมีอยู่ด้วยกัน สาม ระดับนะครับผม ระดับแรกก็คือคณะกรรมการกำกับดูแลข้อมูล ซึ่งก็จะต้องกำหนดนโยบายและมาตรฐานเกี่ยวกับการจัดการบริหารข้อมูลครับ ระดับถัดไปคือ Data Steward ทีมบริกรข้อมูลครับ ที่จะช่วยสนองนโยบายจากคณะกรรมการกำกับดูแลข้อมูลอีกที แล้วก็นำแผนที่ได้มาปฏิบัติ ส่วนอย่างสุดท้ายก็คือผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียสำหรับการใช้ข้อมูลในองค์กรครับ เริ่มตั้งแต่ผู้ที่สร้างข้อมูล คนที่เก็บข้อมูล คนที่ใช้ข้อมูลเองก็มีส่วนเกี่ยวข้องและต้องรับรู้เกี่ยวกับนโยบายต่างๆ ของหลักการธรรมาภิบาลข้อมูล ซึ่งไม่ใช่เรื่องของใครคนใดคนหนึ่ง แต่เป็นเรื่องของทุกคนในองค์กรที่จะต้องช่วยกันครับ
ข้อมูลคือทรัพย์ล้ำค่าขององค์เราทุกคนต้องมีกฎเกณฑ์เป็นแนวทาง ช่วยนำพาให้ก้าวไกลสร้างจัดเก็บใช้งานแบ่งปันต้องทำอย่างรอบคอบข้อมูลถูกต้องครบถ้วนคือหัวใจของการพัฒนา